สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เหมือนเดิมทุกวันจันทร์จะเป็นข้อมูล Update แล้วก็กิจกรรมที่จะ Update เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการปิดเซิร์ฟปรับปรุงตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา เก้าโมงเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ ก็ถ้าเราลองดูจากเวลาปิดเซิร์ฟนะครับ น่าจะพอเดาได้แหละว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันเป็นอาทิตย์พักผ่อนนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมเพิ่มเติมที่ Update เข้ามาในรอบนี้ของ collabo นะครับ คือกิจกรรมกล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของ Hawk สุดพิเศษ เจ็ดบาป X เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นโคตรง่าย เพียงแค่เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้า collabo นะครับตรงนี้นะ แล้วก็จะมีรูป Hawk ตัวตลกนะครับอยู่ข้างๆกิจกรรมรูเล็ตเลยครับ เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ มันจะมีกล่องอยู่ทั้งหมด เก้ากล่องนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเปิดได้วันละ เก้ากล่องเลยครับ โดยกล่องสมบัติแต่ละใบสิ่งที่มีโอกาสได้เนี่ยอย่างแรกคือกล่องเปล่านะครับ อย่างที่สองกล่องสมบัติทั่วไป แล้วก็อย่างที่สามกล่องสมบัติสุดพิเศษนะครับ ซึ่งกล่องเปล่าแน่นอนว่าเวลาเปิดเนี่ยก็จะไม่ได้อะไรนะครับ กล่องสมบัติทั่วไปของมันก็จะธรรมดา ส่วนกล่องสุดพิเศษเนี่ยของมันก็จะดีเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับก็คือเปิดให้มันออกกล่องสมบัติสุดพิเศษครับ และมันก็มีลูกเล่นนิดนึงครับ คือถ้าเพื่อนๆเปิดกล่องแรกนะครับ กล่องที่หนึ่งแล้วมันออกกล่องเปล่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกล่องสมบัติสุดพิเศษให้เราเลยนะ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่เก้า ถ้าเพื่อนๆคลิกออกมาเป็นกล่องเปล่าเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องสมบัติสุดพิเศษให้เรานะครับ วิธีเล่นก็แค่นี้เลยเพื่อนๆ นอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆเปิดได้กล่องสมบัติทั่วไป หรือว่ากล่องเปล่านะครับ เพื่อนๆจะได้รับเกรดตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะ เนี่ยครับ เกรดด้านบนนะ ถ้าเกรดมันเต็มเนี่ย เปิดครั้งต่อไปนะครับ จะการันตีว่ากล่องที่ได้เนี่ยจะเป็นกล่องสมบัติสุดพิเศษนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเปิดกล่องสมบัติสุดพิเศษออกมาปุ๊บ เกรดมันก็จะ reset ใหม่นะครับ คล้ายๆกับระบบการันตีเลยนะ ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ลองดูนะ เอาจริงอันนี้มันไม่ยากนะ แค่อย่าลืมเข้ามาเล่นทุกวันก็พอนะครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โห ดูครับ กล่องสุดพิเศษนะครับ มันมีเพชรอยู่ในนั้นด้วยนะ ส่วนกล่องทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ต่อมากิจกรรมลดพลังงานสงครามสัตว์อสูรนะครับ เอาจริงตรงนี้ <laughs> เขาเขียนผิดหรือเปล่า เขาเขียนเป็นลดราคานะครับ น่าจะเป็นลดพลังงานสงครามสัตว์อสูรแหละ โดยพลังงานที่ใช้นะครับ จะเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ระยะเวลาเนี่ยหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็อย่างที่สามครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านประจำเดือนนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมบริจาคหมู่บ้านเนี่ยยังไม่เริ่มอาทิตย์นี้นะเพื่อนๆ มันจะเริ่มวันที่ สิบห้า นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาประกาศมาก่อนนะ วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ต่อมาครับสุดท้ายครับของวันนี้นะครับกิจกรรมต่อสู้ครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีถึงสองอันเลยนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะของรางวัลที่ได้รอบนี้เนี่ยเป็นสร้อยนะครับทั้งสามระดับเลยและถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้เพชรเพิ่มเติมสองเม็ดนะครับส่วนหน้ากากโกลาหลนะครับอันนี้ก็ของรางวัลทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่ารางวัลเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เพชรเพิ่มเติมอีกสองเม็ดนะครับรวมแล้วก็สี่เม็ดเลยนะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ของเกม เจ็ดบาปสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็แน่นอนว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับจะมีตัวละครเข้าใหม่เพื่อนๆซึ่งจาก leak ที่หลุดออกมานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นน้องคามิล่านะครับก็เดี๋ยววันพุธนี้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นคามิล่าเหมือนที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เปิด Gacha นะครับแล้วกำลังจะเปิดเนี่ยยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับเพราะผมเนี่ยทำพิธีนะครับเปิดเกลือแทนเพื่อนๆไปแล้วนะกับคลิปเปิด Gacha ล่าสุดนะครับก็ไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。